สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์ นะครับ ก็ ในการ ตามล่าหาขุมทรัพย์ของผมขุมทรัพย์ผมก็พระเครื่องนี่แหละฮะนะครับพวกพระเครื่องพวกเครื่องรางของขลัง นะครับเป็นคนชอบทางนี้นะครับ เล่นทางนี้อะไรประมาณนี้ ศึกษาสะสม นะครับ เชื่อ ในพุทธคุณ นะฮะ ผมก็จะพยายามนะครับพยายามมาเล่าเกี่ยวกับ วัตถุมงคลต่างๆนะครับที่ผมหามาได้เนาะผมต้องใช้คำพูดที่ว่าผมหามาได้ นะครับ ว่าเป็นแบบนี้เขาเรียกอะไรอย่างนั้นเขาเรียกอะไร นะวัตถุมงคลจริงๆแล้วนี่มีหลายๆอย่างนะครับไม่ใช่ว่าต้อง เอ่อไป เล่นแต่ของแพงอย่างเดียวจริงๆของที่สามารถใช้แทนกันได้ก็มี นะครับผมก็จะพยายามพูดตลอดเลยว่า เอ่อเราสามารถนะครับใช้ของที่ พุทธคุณแทนกันได้ นะครับ เนาะ แต่บางทีถ้าเราคิดว่าเราอยากจะมีกำลังในการเล่นก็เอาครับนะฮะ นะครับอันนี้ไม่ว่ากันอันนี้อยู่ที่ กำลังของแต่ละท่านแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน นะครับกำลังของแต่ละท่านแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะฮะฉะนั้นผมก็ จะพยายามมาเล่าให้ฟังหลายๆเรื่อง นะครับเท่าที่ผมรู้เท่าที่ผมจะพอมีความรู้ เท่าที่ผมพอจะจดจำได้บ้าง นะครับ ก็ ว่าแล้วก็ ดูกันเลยดีกว่า นะครับ พิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่า นะครับเป็นหลักอยู่แล้วฮะ สามสิ่งสามอย่างนี้เป็นหลักอยู่แล้ว นะครับจริงๆแล้วผมได้ปลัดขิกตัวนี้มานี่ หลายวันแล้วนะ แต่ผมยัง ไม่ได้พูดให้ฟัง ที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับ ที่ผมถืออยู่เนี่ยเขาเรียกว่า ปลัดขิก ไม้เขยตาย หลวงปู่เมฆ นะครับปลัดขิกไม้เขยตายหลวงปู่เมฆนะเป็นของดีราคาถูกนะครับ พูดได้เลยว่าเป็นของดีราคาถูก นะยิ่งแต่ก่อนนี่ยิ่งสมัยก่อนนี่นะฮะโอ้โห นะครับ อะไรเป็นอะไรที่น่าใช้นะครับเนื่องจากว่า ราคาก็ไม่แพงแต่พุทธคุณนี่สุดยอดเลย นะครับพุทธคุณนี่สุดยอดเลย นะฮะ ปลัดขิก นะครับหลวงปู่เมฆวัดลำกระดาน นะครับ จะเป็นเครื่องรางของขลังที่มีชื่อเสียงนะฮะ แต่ราคาเนี่ย ถูกมากหลักร้อยหลักพันนะครับส่วนใหญ่อยู่หลักร้อยก็ได้ซ้ำไปหลักร้อยหลักพันเดี๋ยวนี้ขึ้นมาอาจจะขึ้นมาเป็นหลักพันละ นะครับถือว่าเป็นของดีราคาถูกถ้าเทียบกับเอ่อของเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงค่อนข้างที่จะโด่งดังอีกหลายๆท่านนะ นะครับ ก็ เหตุที่หลวงปู่เมฆท่านสร้างปลัดขิกขึ้นมาเนี่ย นะครับเพราะว่าสมัยก่อนนะฮะ ที่หมู่บ้านแถววัดลำกระดานเนี่ย นะครับก็จะเป็นย่านย่านมีนบุรีเนาะนะครับแต่ก่อนต้องเราต้องพูดถึงสมัยก่อนนะ สมัยก่อนก็จะเป็นพวกทุ่งนานะครับพวกป่าหญ้านะครับก็จะทำให้มีพวกมีสัตว์มีพิษนะครับ ต่างๆเยอะแยะมากมาย นะฮะเราก็รู้อยู่แล้วว่าสัตว์พวกนี้ก็ชอบที่แบบตรงนั้นที่แบบโซนอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ อาศัยอยู่เยอะ นะครับอาศัยอยู่เยอะไม่ว่าจะเป็นพวกงู พวกตะขาบ พวก แมงป่องอะไรหลายๆอย่าง นะครับพวกงูเห่างูสามเหลี่ยมงูจงอางงูอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยถูกงูกัดบ่อย นะครับชาวบ้านถูกงูกัดบ่อยท่านจึง สร้างปลัดขิกขึ้นมานะเพื่อให้ชาวบ้านเอาไว้ติดตัว นะครับเอาไว้แจกนั่นแหละท่านสร้างท่านทำขึ้นมานี่เพื่อเอาไว้แจก ชาวบ้านแถวนั้นโดยเฉพาะพวกเด็กๆเนี่ยฮะนะครับเอาผูกติดเอวไว้เลย นะครับป้องกันพวกสัตว์มีพิษทั้งหลายเนี่ย นะครับ ก็สมัยก่อนเนี่ยนะครับเวลามีใครไปหาท่านไปกราบท่านนี่ก็จะมาท่านก็จะให้ทีเป็นเยอะนะครับเพราะว่า ถ้ามีเยอะนะครับท่านก็จะให้เยอะส่วนแต่ก่อนก็ราคาค่างวดอย่างที่ผมแจ้งไปแหละ ก็ไม่ได้แพงอะไร นะครับก็ไม่ได้แพงอะไร นะฮะ ท่านก็จะให้เยอะ นะครับบางทีให้เป็นกำๆนะครับก็มีหลายขนาดเล็กกลางใหญ่ก็ว่ากันไป เอ่อปลัดขิก นะครับหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานเนี่ย นะครับท่านจะไม่จานนะท่านจะไม่จาน นะครับท่านจะไม่จาน อักขระบน เอ่อบนปลัดเลยนะครับท่านจะไม่จานเลยจะไม่จานอักขระบนปลัดนะฮะ ถ้าบอกว่าการจานอักขระ นะครับ ก็พูดง่ายๆจานจานจานอักขระบนบนปลัดหรือบางทีก็ เอ่อเขาเรียกว่าถ้าท่านถ้าถ้าถ้าภาษาท่านเรียกว่าพวกกระจูเป็นการที่ไม่สมควรอะไรประมาณนี้แหละ นะครับ ซึ่งจะแตกจากเกจิอีกหลายท่านนะครับซึ่งจะมีรอยจามมีอะไรบ้างแล้วแต่แล้วแต่กรรมวิธีแล้วแต่ แล้วแต่ของแต่ละเกจิอาจจะไม่เหมือนกัน นะครับ เนาะ เราต้องยอมรับว่าปลัดขิกที่มีชื่อเสียงของ ประเทศไทยเนี่ยนะครับคงไม่มีใครไม่รู้จัก หลวงพ่อเหลือวัดเสาชะโงกหรือว่าจะเป็นของหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนั่นนะคือราคาถือว่าราคาแพงมาก นะครับ เล่นกัน แพง นะครับ ก็หลวงพ่อเหลือหลวงพ่ออีหรือว่าเกจิหลายๆท่านนะครับแล้วแต่การทำนะครับบางท่านก็มีจานบางท่านก็ไม่มีจาน นะครับ ก็ หลวงปู่ท่านมองว่าปลัดขิกนี้เป็นตัวแทนศิวลึงของพระศิวะ นะครับท่านก็เลยไม่จาน นะครับต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า ก็สำหรับการทำปลัดขิกหลวงปู่นะฮะนะครับท่านก็จะให้ชาวบ้านนั่นแหละนะครับช่วยกันเหลาไม้นะครับ เอาไว้ทำปลัดขิกโดยท่านจะใช้เฉพาะไม้เขยตาย นะครับท่านจะใช้เฉพาะไม้เขยตายนะ ซึ่งเป็นวัตถุอาถรรพ์ นะครับก็เหมือนพวกไม้ไผ่ตันนะฮะ นะครับหรือพวกสากเอ่อสากกระเบือแม่ไม้นะฮะนะครับ ก็โดยแรกเริ่มเดิมทีหลวงปู่มีจุดประสงค์ที่จะสร้างปลัดขิกเอาไว้เพื่อป้องกันพวกนี่แหละพวกสัตว์มีพิษนะครับ ป้องกันพวกเขี้ยวงาอะไรประมาณนั้นแหละนะครับเพราะ เพราะอย่างที่แจ้งไปนะฮะสมัยก่อนแถววัดของท่านเนี่ยมีพวกงูอะไรชุกชุมนะฮะ นะครับ ก็จะให้ลูกหลานไว้ติดตัวหลักๆก็จะให้ต้องการให้เด็กเอาไว้ติดตัวนั่นแหละนะครับแต่เนื่องจากปลัดขิกของท่านเมื่อมีคนเอาไปใช้แล้วเนี่ย นะครับ มีผลเกินคาด นะครับไม่ได้ป้องกันเฉพาะงูเงี้ยวเขี้ยวขอเลยทีนี้นะครับจึงเป็นที่สอดแสวงหากัน นะฮะ ลักษณะปลัดขิกเนี่ยของท่านเนี่ยก็ถือว่าถามว่ามีความสวยงามเหมือนกับเกจิอาจารย์อื่นไหมก็ก็ก็ถามผมนะผมก็ว่าก็เป็นเอกลักษณ์ของท่านดี นะครับท่านก็ไม่ได้ว่าต้องให้สวยงามอะไรนะนะครับแต่พุทธคุณเนี่ยไม่ธรรมดา นะครับเพราะว่าท่านเน้นแบบสร้างแบบเรียบง่ายนะฝีมือชาวบ้านก็มาช่วยๆกันเหลาช่วยๆกันทำนะฮะแค่มีรูปร่างให้เป็นปลัดขิกก็พอ นะครับก็เลยทำให้ผลงานที่ออกมาก็อาจจะไม่ถึงขั้นแบบ ละเอียดมากนะครับ นะถึงขั้นแบบไม่ละเอียดมากยังไงก็เปลือกไม้เขยตายติดอยู่และพวกพวกนี้จะเป็นเปลือกไม้เขยตายนะฮะที่ที่ที่ไม่ได้เหลาไปเนี่ย นะครับแล้วก็พวกขนาดรูปร่างก็จะไม่เท่ากันนะครับทั้งที่เห็นก็จะมีทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะ สามถึงสี่ นิ้วแล้วแต่ ปกติผมก็เคยเห็นขนาดเล็กกว่านี้นะครับขนาดใหญ่กว่านี้ก็เคยเห็นนะครับแต่พอดีวันนี้ได้นี่มาเขาแล้วเขาก็ เลี่ยมเงินจับเงินมาอย่างนี้เลย นะครับเลี่ยมเงินจับเงินมาอย่างนี้เลย นะครับ ประสบการณ์ก็หลายๆเรื่อง นะครับเด็กไม่กลัวงูเลย นะครับงูเห็นปลัดขิกของหลวงปู่ ของหลวงพ่อเนี่ยนะครับ หงอเลยผมเคยดูคลิปไม่รู้ไม่รู้ยังไงนะนะครับไม่รู้ยังไงเหมือนกันก็ เห็นเขาโยนปลัดขิกใส่นี่แหละนะครับไม่รู้ด้วยความตกใจของงูหรือเปล่าหรือยังไง นะครับงูแบบ เรียบเงียบเลยนะฮะนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับแต่ก็เคยเคยเห็นเหมือนกันเคยเห็นเหมือนกัน เป็นความเชื่อเนาะ นะครับฉะนั้นเลยทำให้เด็กชาวบ้านแถวนั้นไม่กลัวนะครับไม่กลัวงูแล้วก็ ยังสายเหนียวคงกระพันด้วยนะ ยังสายเหนียวคงกระพัน นะครับ ของปลัดขิกหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานเนี่ย ถามว่าเป็นอะไรที่น่าใช้ไหมเป็นอะไรที่น่าใช้นะครับ เป็นอะไรที่น่าใช้เพราะว่าผมถือว่าเป็น ของดีราคาไม่แพง นะครับถือว่าเป็นของดีราคาไม่แพงเต็มที่ผมก็เห็นเขาร้องขายกันอยู่หลักพัน นะครับไม่ได้แพงมากส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณหลักร้อย นะครับส่วนใหญ่ก็อยู่กันประมาณหลักร้อย หลักร้อยหลักพันนี่แหละ นะครับลองหาใช้ดูนะลองหาใช้ดู นะครับลองหาใช้ดูโอ้ยิ่งแต่ก่อนเยอะมากเลยนะครับแต่ก่อนเยอะมากนะครับปลัดขิกตัวนี้ยังเขาเพิ่งเลี่ยมเงินมานี่ นะครับผมยังไม่ได้เอาไปใช้นะครับว่าจะเอาไปใช้อยู่ เพราะว่าอย่างน้อยก็ไว้ป้องกันตัว นะครับเด่นด้านเมตตา นะครับแล้วเขาก็เลี่ยมเงินจับเงินมาเรียบร้อยเลยสวยงาม นะครับโอ้โหเล่าปลัดขิกชิ้นเดียวยาวเลยผม นะครับ <laughs> เล่าปลัดขิกอย่างเดียวยาวเลย นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า บางทีก็อยากจะเล่าให้ฟังกันเนาะ เพราะว่าเราจะไปมองแต่ ของแพงๆบางครั้งบางครั้งกำลังในการซื้อในการสู้ราคาก็อาจจะ ไม่ไหว ผมต้องพูดคำนี้เนาะ นะครับฉะนั้นก็เลย เป็นทางเลือกดีกว่านะครับลองลองหาใช้ดูนะครับลองหาใช้ดู นะครับ นี่ก็เป็นพระเทิด นะครับพระเทิดขนนกองค์นี้ก็เป็นงานเลี่ยมเงินอีกชิ้นหนึ่ง นะครับพระเทิดขนนกเนี่ยนะฮะถ้าพูดถึงพระเทิดเนี่ย นะครับผมจะมาเล่าคร่าวๆนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมเล่าปลัดขิกไปซะเยอะเลย จริงๆแล้วพวกพระเทิดพระขุนแผนอะไรพวกนี้พวกนี้อยู่ในโซนตระกูลของพวกพระยอดขุนพลนั่นเลยนะครับนะครับ นะฮะท่านจะเห็นนะฮะเนี่ยฮะพวกพิมพ์อย่างเงี้ยนะครับพิมพ์มาวิชัยพวกนี้อยู่ในตระกูลโซนยอดขุนพลทั้งนั้นนะฮะพระเทิดขุนนกนี่มีหลายหลายโซนนะครับนะครับมีทั้งโซนเนื้อชินมีทั้งโซนเนื้อดิน นะครับ ก็ในตระกูลพระเจ้าขุนพลเนี่ยนะครับ พระเทิดขนนก เนี่ยถือก็เป็นพระที่ อ่าสายเหนียวไม่ธรรมดาเหมือนกันพวกนี้เป็นศิลปะขอม นะครับพระเทิดขนนกเป็นพระที่มีพุทธศิลป์แบบทรงเครื่อง นะครับเป็นพุทธศิลป์แบบทรงเครื่องนะฮะ มีพวกกำไลแขนกำไลคอสวมมงกุฎนะครับนี่แหละตรงที่เขาเรียกเทิดขนนกข้างบนตรงนี้แหละที่สวมมงกุฎนี่แหละ นะครับที่เรียกเทิดขนนกนี่ นะครับก็เพราะว่ามงกุฎที่สวมบนเศียรขององค์พระนั้นมีลักษณะคล้ายขนนก นะครับเขาก็เรียกเป็นเทิดขนนก นะฮะ จริงๆแล้วพระเทิดขนนกเนี่ยนะครับ พบหลายกุนะ นะครับพบหลายกุหลายเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นลพบุรีสุโขทัย นะครับลพบุรีสุโขทัยเพชรบุรีชัยนาทสิงห์บุรีสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็อีกหลายๆจังหวัด นะครับแต่ที่พบพระเทิดขนนกแล้วก็ถือว่ามีชื่อเสียงหน่อยก็เราต้องตีลงทาง ลพบุรี นะครับซึ่งเป็นศิลปะเอ่อพวกศิลปะลพบุรีพวกอะไรพวกนี้เป็นศิลปะลพบุรียุคต้นๆสันนิษฐานว่านะครับน่าจะสร้างในสมัยขอมเรืองอำนาจ นะครับสร้างในสมัยขอมเรืองอำนาจประมาณสักเจ็ดแปดร้อยปีอะไรประมาณนี้ นะครับก็เฉพาะลพบุรีเนี่ยนะฮะที่ขุด พบพระเทิดขนนกเนี่ยก็มีหลายกุ นะครับไม่ว่าจะเป็นกุวัดพระศรี นะครับกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะฮะนะครับทั้งเอ่อพวกกุเกากุไมกุท่าวุ้ง นะครับเอ่อกุในอำเภอชัยบาดาลแล้วก็อีกหลายๆกุ นะครับพุทธคุณเด่นทางไหน นะครับสายเหนียวคงกระพันแน่นอนฮะสายเหนียวคงกระพันแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเนื้อชินก็ดีเนื้อดินก็ดี นะครับเนาะพวกเนื้อชินกับเนื้อชินสนิมแดงอะไรประมาณนี้ นะครับองค์นี้ก็เป็นพระเทิดนะครับพระเทิดขนนกเนื้อดิน นะครับพระพวกนี้เป็นพระสายเหนียวคงกระพันนะนะครับพวกนี้เป็นสายเหนียวคงกระพัน นะครับน่าใช้นะนะครับแล้วเนื้อดินก็ถ้าเทียบกับเนื้อชินเนื้อดินก็จะราคาถูกกว่า นะครับเนื้อดินก็จะราคาถูกกว่าแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับใช้ได้เหมือนกัน นะครับใช้ได้เหมือนกันนะลอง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 หาใช้ดู นะครับถ้าคิดว่าเนื้อดินเอ่อถ้าคิดว่าเนื้อชินราคาแพงก็ลอง ลองหาเนื้อดินใช้ดูนะครับผมก็เป็นทางเลือกนะนะครับก็เป็นทางเลือกเหมือนกัน นะครับอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ก็คงเอาเท่านี้ก่อนแล้วเพราะว่า นะครับเล่าไปสององค์ก็ ก็ใช้เวลาไปพอสมควรน่ะนะครับเดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้าดีกว่า นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ เอาเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ผิดพลาดอย่างไรนะครับเซียนตัวใหญ่นะต้องขอโทษขออภัยไว้นะตรงนี้ นะครับผมฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ในการทำคลิปต่อๆไป นะครับคลิปนี้นะครับเซียนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสุดท้ายนี้นะฮะขออวยพรนะครับให้ทุกท่านนะครับสุขภาพดีมีความสุข เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองนะครับคลิปหน้าเจอกับผมใหม่ ขอขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ